สวัสดีครับพบกับผมครับกฤษพลเดชวิสัยครับ เหตุการณ์บ้านเมือง ก็ยังมีสงครามอยู่แต่เขาไม่ได้เรียกว่าสงครามนะเขาเรียกว่าการตอบโต้กัน ตามชายแดนนะครับยังไม่ได้ถึงกับประกาศเป็นสงครามนะครับแต่ ก็มีกฎอัยการศึก บางจังหวัดที่ติดกับชายแดน เขมร ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นที่จะมีคนมาไกล่เกลี่ย จะมีคนมาเจรจา โดยเฉพาะอันวาแล้วก็หลายต่อหลายคน แต่ปรากฏว่าไอ้เขมรไอ้ขแมร์เนี่ยนะโดยเฉพาะไอ้ทูต ที่ไปคุยกันที่ UN นะ ไอ้นี่มันตอแหล ตอแหลดอกทองอ่ะ คือมันปั้นเรื่องหาว่าเราไปลุกล้ำมันก่อนหาเราไปเปิดฉากก่อน พอผมไปเช็คดูแล้วนะครับไอ้ฮุนเซนเนี่ยนะ มันทรยศคนมา ตลอดเวลาเลย ตั้งแต่มันใช้ชีวิตอยู่เนี่ยแต่ก่อนมันก็อยู่กับเขมรแดงเนาะ แล้ว หลังจากนั้นมันก็แปรพัก แต่ก่อนมันมีเขมรสามฝ่ายไง มีฝ่ายเจ้ามีเขมรแดงแล้วก็มีฝ่าย เฮงอะไรวะ เฮงอะไรสักอย่างเนี่ยช่างแม่งมัน นะสามฝ่ายแต่มันก็ไปเอาเวียดนาม มาปราบไอ้พวกนี้แล้วแม่งก็ เป็น นายกรัฐมนตรี ส่วนเคยมีครั้งหนึ่งฝ่ายเจ้าก็มีคะแนนเท่ากันก็เป็นนายกรัฐมนตรีสองคนทั้งเจ้าด้วยทั้งมันด้วย นะครับแล้วก็มันก็หักหลังเจ้าตอนนี้มันก็เป็นคนเดียวแล้วมันก็อุปโลกเจ้าของมันขึ้นมานะครับ คือสันดานมันผมก็ไม่รู้ว่านายกทักษิณไปคบกับคนส้นตีนอย่างนี้ได้ยังไง ก็ไม่เข้าใจไม่เช็คประวัติเลย ตอนนี้สื่อสารมวลชนของเราครับ มันถึงขั้นที่ตกต่ำมากๆเลย ทีเดียว คือ มัน ผมว่ามันไม่มีอุดมการณ์หรอกครับ คือถ้าสื่อที่มีอุดมการณ์นะโอเค ก็ไม่ว่ากันมันจะเลือกข้างก็ไม่ว่ากัน มันก็ชัดเจนมาเลย อย่างไอ้กนกธีระเนี่ยมันอยู่ตรงข้าม ตระกูลชินวัตร มันก็ชัดเจนมาเลย คำปากกา พวกนี้ ไอ้อาจารย์หลายต่อหลายคนมันอยู่ข้างตระกูลชินวัตร ก็ชัดเจนมาเลย อันนี้เขาเรียกว่าสื่อเลือกข้าง เลือกข้างอันนี้ไม่เป็นไรครับ มันชัดเจนเรามองก็รู้แล้วไงเราก็ฟังก็รู้แล้วฟังกนกมันพูดก็รู้แล้วฟังคำประกาศมันพูดก็รู้แล้วไงมันชัดเจนแต่ขอให้เสนอข้อเท็จจริง เท่านั้นเอง คือมึงจะเชียร์ นายกทักษิณมึงจะเชียร์รัฐบาลก็เชียร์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 เลยแต่เชียร์แบบข้อเท็จจริง มึงจะโจมตีนายกทักษิณมึงจะโจมตีรัฐบาลก็โจมตีไปเลยโจมตีโจมตีแต่ ในข้อเท็จจริง แต่มันมีสื่ออีกประเภทหนึ่ง มันไม่ได้มีอุดมการณ์อะไรเลยครับ มันต้องการเรตติ้ง มันต้องการทำในสิ่งที่คนชอบ เหมือนกับการพูดการไลฟ์เนี่ย ถ้าจะพูดในสิ่งที่ผมชอบ บางครั้งก็ไม่มีคนดู ก็ต้องพูดสิ่งที่คนดูชอบ มันก็จะมีคนดู แต่สำหรับผมก็เอาแบบ 50-50 คือผมชอบด้วย คนดูชอบด้วย ก็มาบาลานซ์กันไป เพราะมันทำได้ เพราะมันไม่มีผลประโยชน์ไง ช่องกริชโพสต์ชาแนลมันไม่มีผลประโยชน์ไง จะเชียร์นายกอิ๊ง เชียร์ตะพึดก็ไม่มีผลประโยชน์ ไม่เคยได้ตังค์จากนายกอิ๊ง ไม่เคยได้ตังค์จากตระกูลชินวัตร แม้สักบาทเดียว ไม่มีผลประโยชน์ <coughs> จะด่านายกอิ๊ง จะด่าตระกูลชินวัตรก็ไม่ได้ตังค์ ไม่มีคนมาจ้างให้ด่า ไม่ได้รับงานใครมา เพราะมันไม่มีผลประโยชน์ ผมก็เลยทำได้แบบตามสไตล์ ตามฟรีสไตล์ของผมนะ แต่คือถ้ามีคนดูเยอะๆ มันก็อิ่มใจ มันก็อุ่นใจ มันก็ภูมิใจ แต่มันไม่ได้ตังค์ ไม่ได้ตังค์นะครับ ใช่ป่ะ อ่ะ มันก็ทำ แต่มันมีสื่ออีกประเภทหนึ่ง ไอ้นี่มันทำแล้วมันได้ตังค์ มันทำแล้วคนดูชอบ พุทธอภิวรรณครับ พุทธอภิวรรณ ไปเช็คดูแล้วก็ใช้สติปัญญา ใช้สมองฟังเวลามันแซะคน มันแซะศาสนา แซะพระสงฆ์องค์เจ้า ที่ไปปี้ผู้หญิง ที่จะไปล่อผู้หญิงเนี่ย ล่อไม่ล่อไม่รู้ ไม่เคย ไม่เห็นมันเอากัน ไม่เห็นมันกระเด้ากัน แต่มันก็พูดไปทำนองว่า แต่ถ้าคุณรูปนี้นะ อย่างนี้ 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 อย่างนี้นะ อย่างนี้ไปอย่างงู้น ไปอย่างนี้ ไปอย่างงู้นนะ แล้วมันก็บอกว่า อันนี้ต้องอย่าเพิ่งเชื่อนะ อย่าเพิ่งเชื่อนะ ไอ้พุทธามันจะบอกงี้ อย่าเพิ่งเชื่อนะ อันนี้ก็ต้องดูฝ่ายนั้นเขาจะมาบอกไง นี่แหละ มันเป็นสไตล์ของมึง คือมึงแซะ มึงโจมตี ผิดถูกไม่รู้ มึงโจมตี แล้วมึงก็มีวาทกรรมอะ ทำเหมือนกับมึงดูดี กันโดนฟ้องด้วยไง มึงควรจะเปลี่ยนชื่อนะ พุทธอภิวรรณ แล้วก็นามสกุลหาอะไรไม่รู้ ยาวเหยียดเกี่ยวกับธรรมะทั้งนั้นเลย แต่มึง สิ่งที่มึงทำเนี่ยนะ บางครั้งนะ ท่านเจ้าคุณบางรูปไม่ได้ผิดนะ แต่มึงพูดจนเห็นภาพแล้ว นี่แหละมันเรียกว่าแซะนะ พุทธาภิวรรณนะ แล้วตอนนี้มึงก็มาแซะนายกทักษิณ มึงก็มาแซะตระกูลชินวัตร มึงก็มาแซะรัฐบาล ประหนึ่งว่ามึงไม่ได้แซะ ประหนึ่งว่ามึงเป็นกลาง ตอนนี้มันเกิดสงคราม มึงรู้ไหม ไอ้พุทธะ เขมรมารบกับไทยอยู่ มึงรู้ไหม รู้ดิ มึงรู้ แล้วมึงทำไมไม่รายงานเหตุการณ์ไปตามสถานการณ์น่ะ มึงก็รายงานไปสิวะ นะ ว่ายังไงอ่ะ ไอ้เขมรมันยิงมา คนทหารไทยตายกี่คน ไทยยิงไป เขมรตายกี่คน มึงก็รายงานเหตุการณ์ไม่ได้เว้ย เพราะงั้นมันก็ไม่ได้ตังค์ไง มันพูดอย่างนี้ ทุกอื่นช่องอื่นเขาก็ทำไปแล้วมา แล้วพุทธะนี่มันไม่ต้องลงทุนส้นตีนอะไรเลย อย่างกรรชัยกำเนิดพลอยนะแม่งลงทุน เชิญคนมา เชิญอะไรมา อย่างสรยุทธนี่เขามีนักข่าวแม่งอยู่ในพื้นที่นะ เขาลงทุน ไอ้นี่ไม่ต้องลงทุนเลย แซะแม่งอย่างเดียว เพราะว่าตอนนี้ ณ วินาทีนี้ ด่านายกอิ๊ง แล้วแม่งมีคนดูเยอะ อ่ะ มันแซะยังไง อ่ะ แซะยังไง มันเอาสุทธิชัย หยุ่น เอาคลิปของสุทธิชัย หยุ่นที่ด่านายกทักษิณมาออกในช่องมัน นี่เรียกว่าแซะหรือเปล่า มึงทำไมไม่เอาไอ้คนที่เชียร์นายกทักษิณน่ะ แบบกูเนี่ยเชียร์นายก มึงไม่เอากูไปออกในช่องมึงบ้างวะ ทำไมต้องเอาสุทธิชัย หยุ่นมาออกในช่องมึง ก็คือยืมปากสุทธิชัย หยุ่นด่าทักษิณ ทั้งๆ ที่มึงอยากจะด่าเอง ยืมปากเขามาด่า คนดูชอบ นี่แหละแซะ พุทธาภิวรรณกับไอ้ลูกไล่มันอีกตัวหนึ่ง ไอ้จิตตี จิตดี จิตฮาอะไรก็ไม่รู้แหละ ไอ้ลูกไล่ไป ปลากัดปลากิม ถ้าไอ้พุทธะเป็นปลากัด ไอ้นี่ก็เป็นปลากิม คอยไล่ ไม่ได้พูดที่อะไรหรอก จะงับ ถ้าเป็นตลกเขาเรียกว่างับไม่ทัน คือแม่งก็จะพูดคนเดียว แล้วก็มีมารำพึงรำพันด้วยนะ ไปทักดาราคนหนึ่งสมัยที่ยังไม่ดัง ทักแล้วเขาก็ไม่อะไร ไอ้นั่นคือไอ้ตั๊กอะ ตั๊กลีลา ใช่ไหม ไอ้ตั๊กสิริพรอะไรเนี่ย ไอ้นักร้องอะ ที่ผัวเป็นตลกอะ แล้วประกาศว่าจะไม่พูดชื่อนี้ต่อ แต่กูก็เห็นมึงพูดอยู่เนี่ย เพิ่งบุญแบบพูดถึงแม่มันที่ไปทำบุญที่ไอ้เจ้าคณะนครสวรรค์นะ มึงก็พูด แล้วมึงบอกมึงไม่พูด แล้วอยู่มึงก็พูด อ่ะ ทำเป็นรำพึงรำพัน ตอนมันยังไม่ดัง คือตอนนี้มึงดังแล้วใช่ไหม มึงก็จะมาโชว์พาวเหรอ มึงจำได้ไหม ตอน 3 ปีที่แล้ว ที่มึงดังแล้วนะ แล้วมึงมาด่ากูออกอากาศ มึงจำได้ไหม มันหาว่ากูอ้าง มึงบอกว่ากูอ้างเป็นนายกสมาคมสื่อท้องถิ่น คำว่าอ้างนี่ไม่ได้เป็นไง เข้าใจปะ แต่กูเป็นไง แล้วมึงใช้คำว่าอ้างอะ อย่างนี้มึงไม่พูดมั่งวะ อ่ะ กูด่ามึงมา 3 ปี กูนึกขึ้นได้ทีไร กูก็หาเรื่องด่ามึงอีก ตราบใดที่มึงยังไม่ขอโทษกู กับพวกมึงไอ้จิตตีเนี่ย ที่มึงเอากูไปออกอากาศ เอาชื่อนามสกุลกูไปออก แล้วมึงก็อ้างว่า บอกว่ากูอ้างว่าเป็นนายกสมาคมสื่อนะ พุทธาภิวรรณ ตอนนี้ก็ถึงคูเตือกทีกูบ้างละ มึงพลาดเมื่อไหร่กูขยี้ มึงพลาดเมื่อไหร่ มีอะไรมึงก็ฟ้อง ฟ้องไปสิ มึงด่าคนอื่นเขาได้ทั่วประเทศ แต่พอกูด่ามึง มึงก็ฟ้อง เหมือนกับไอ้คนทั่วไป เหมือนไอ้หมอวรงค์ เหมือนไอ้สมชายแสวงการ เหมือนไอ้อัจฉริยะ โดนกูด่ามั่ง ฟ้อง ฟ้อง ไอ้ห่า แม่ง มึงก็ได้เท่านี้เหรอวะ แม่ง อ่ะ อันนี้ก็คือ พุทธอภิวรรณนะ แล้วมันก็ทำอย่างนี้มาโดยตลอด ก็ไม่เข้าใจว่ามึงไปเกลียดอะไรเขาวะ นายกทักษิณทำอะไรมึงวะพุทธะ ฮะ นายกอิงเขาทำอะไรมึงวะพุทธะ ทำไมวะ มึงมีปัญหาอะไรวะ มึงมีปัญหาอะไร ตกลงมึงจะมาทำข่าวการเมืองเหรอวะ หรือยังไง หรือมึงรับงานเขามาด่าทักษิณหรือเปล่าวะ คงไม่รับมั้ง หรืออะไร กูก็ไม่เข้าใจ อ่ะ ถ้าเกิดมึงฟังคลิปนี้นะ มึงโต้กูมาเลย โต้กูมาเลย มึงเอ่ยชื่อนามสกุลกูมาด้วยนะ นะ อย่าทำเป็นแบบไม่เอ่ยชื่อ ไม่เอ่ยนามสกุลนะ ไปพูดถึงนู่นแล้วก็ด่า เพราะตอนมึงด่ากู 3 ปีที่แล้ว มึงเอ่ยชื่อนามสกุลกู แล้วมึงก็บอกว่า <coughs> กูอ้างว่ากูเป็นนายกสมาคมสื่อท้องถิ่นนะ กูจำไม่ลืมหรอก แล้วกูก็ด่ามึงตลอด ผมจึงจะบอกให้นะครับ ตอนนี้การเสพข่าวนะ คือถ้าเราไม่อยู่ในเหตุการณ์ เราไม่ได้เป็นตัวละครในข่าวนะ เราจะไม่รู้เลยว่าที่ไอ้พวกนี้มันพูดอะ มันมีความจริงกี่เปอร์เซ็นต์วะ คนอื่นๆ เขาไม่มีช่องทางที่จะออกมาตอบโต้กับพวกมึง คนที่อยู่ในตัวละคร ผัวยิงเมีย เมียยิงผัว คนนู้นกระทืบคนนี้ คนนี้ บางครั้งมันไม่ได้เรื่องจริง มันไม่ได้เป็นข้อเท็จจริง เข้าใจป่ะ เพราะว่ามันออกบอกไปแล้ว พูดไปแล้ว พูดไปแล้ว จนคนเข้าใจผิดไปแล้ว เรื่องจริงมันอาจจะเป็นอีกแบบหนึ่ง แต่ก็ไม่ต้องมีใครมีรับผิดชอบอะไร คนเขาก็เสียคนไปแล้ว ที่เขาเสียคนเพราะว่า โอเค ไอ้คนที่ไม่มีชื่อเสียงอะนะ คนดูทั้งประเทศก็ไม่รู้ว่าใคร แต่คนที่ไม่มีชื่อเสียง เขามีโคตรเหง้า พี่น้อง เพื่อนฝูง เพื่อนร่วมงาน ก็เสียคนไปแล้ว เพราะปากของพวกมึงนะ มีพุทธอภิวรรณก่อน เดี๋ยวจะมาคุยต่อ เอามาถึงสุทธิชัย หยุ่น ตอนที่นายกทักษิณออกมาพูดว่า มีคนมา จะมาขอไกล่เกลี่ย แต่นายกทักษิณบอกว่าให้ทหารเขาสั่งสอนไอ้ฮุนเซนมันก่อน พูดเท่านี้ครับ <coughs> กูก็พูด ใครก็พูด ไอ้ส้นตีนนู้นก็พูด ไอ้ส้นตีนนี้ก็พูด พูดกันทั้งประเทศแหละครับ พูดคล้ายๆ นายกทักษิณเนี่ย บางคนพูดยิ่งกว่านั้น ให้ถล่มไม่ให้ราบคาบไปเลย ให้แม่งแบบเจ๊งไปเลย ถล่มพนมเปญไปเลย แม่งลากคอฮุนเซนมาตัดหัวเลย เขาก็พูดกันอย่างนี้นะครับ ไม่มีปัญหาครับ แต่นายกทักษิณพูดมีปัญหา สุทธิชัย หยุ่นก็มาตั้งประเด็นว่าเนี่ย เวลาไปคุยกับศาลพวกคนกลาง UN อะไร มันจะมีผลหรือเปล่าว่าไทยเราเนี่ยจะไปรังแกมันอะไร เฮ้ย นายกทักษิณแม่งเป็นคนธรรมดา เป็นประชาชนธรรมดานะเว้ย นายกทักษิณไม่ได้นายกรัฐมนตรีนะ สุทธิชัย หยุ่น นายกทักษิณไม่ได้มีอำนาจอะไรเลย ไม่ได้มีอำนาจสั่งการผู้บัญชาการทหารสูงสุดนะเว้ย ไม่มีอำนาจสั่งการแม่ทัพภาคที่ 2 นะเว้ย มันไม่มีผลหรอก มึงอย่าไปคิดมาก ฟังแล้วเหมือนมึงเข้าข้างฮุนเซนอะนะ สุทธิชัย หยุ่น คืออย่าเป๋นะ คุณเป็นสื่ออาวุโสนะ อย่าไปเป็นสื่ออาวุโสที่เกิดก่อน สื่ออาวุโสที่แดกข้าวแล้วแก่นะ คุณมีคุณาปกรณ์นะ คุณไต่เต้ามา คุณเป็นคนที่ทำให้วงการข่าวมันดีขึ้นนะ คุณตั้งเนชั่นขึ้นมานะ คุณทำนู่นทำนี่ขึ้นมานะ คุณอย่ามาเสียคนตอนแก่เลย เพราะความที่คุณน่ะเกลียดนายกทักษิณ มันทำให้คุณเป๋นะ สิ่งที่คุณทำมาเนี่ย ผมประหนึ่งว่า ไอ้เหี้ยรับตังค์ฮุนเซนมาหรือเปล่าวะหยุ่น เอาจริงผมคิดอย่างนั้น แต่จริง ๆ แล้ว มีคนมาถามผม มีคนมาบอกผม เฮ้ยอาจารย์ ไอ้นี่มันรับเงินหรือเปล่า บอกโอ้ คงไม่หรอก เพราะเขารวยอยู่แล้ว แม่งมีเป็นร้อยล้านพันล้านอยู่แล้ว เงินซื้อเขาไม่ได้หรอก แต่เขาเกลียดทักษิณ ใครที่ทะเลาะกับทักษิณเขาชอบหมด ตอนนี้ฮุนเซนทะเลาะกับทักษิณเขาก็ชอบฮุนเซนหมดไง เขาพลาดไปไง คือพูดไปเหมือนกับแม่งเข้าข้างฮุนเซน แทนที่แม่งจะด่าฮุนเซนไง ถ้าหยุ่น สุทธิชัย หยุ่นด่าฮุนเซน ฮุนเซนนะ มันก็จะดีนะ เขาก็มีคู่หูอะ ไอ้วิสุทธิ์คน ไอ้วีระคน อาจารย์วีระ สุทธิชัย แม่งเก่งทุกเรื่อง เก่งแม่งทั้ง ไอ้พวกนี้แม่งน่าจะเป็นนายกรัฐมนตรี น่าจะเป็นรัฐมนตรีกันนะ ประเทศชาติแม่งน่าจะเจริญขึ้นนะ เห็นมานั่งคุยกันสามคน คือตั้งวงนินทาออกอากาศอะ ส่วนมากก็นินทานายกเอง ส่วนมากก็นินทานายกทักษิณออกอากาศอะ แม่งมีความสุขอะ ไอ้พวกคนแก่พวกเนี้ย เหมือนกับ เรานินทาตามกับสภากาแฟเงี้ย เออ เหมือนกัน พอฟังแล้วมันก็ยิ่งแบบ เฮ้ย มันไม่ใช่แล้วนะเว้ย มันเอากันไปแล้วนะเว้ย พวกกลุ่มคนพวกเนี้ย พวก 70 อัพเนี่ยนะ พวกนายกชวนอะไรเนี่ย แล้วพวกไอ้แก่ๆ ทั้งหลายอ่ะ ไอ้อะไรวะ แก้วสรร มีคู่แฝดมาด้วยนะ มีเจิมศักดิ์ เสรี วงษ์มณฑา สม อะไรวะ ที่ฟ้องกูใครวะ อะไรวะ จำชื่อแม่งไม่ได้ ชื่ออะไรวะ สมชาย เออ ใช่ป่ะ สมชาย แสวงการ อะไรนะ พวกเนี้ย พวก 70 อัพ มันก็จะเกลียดแต่นายกทักษิณ ทักษิณ ทักษิณ ทักษิณน่ะ กูงงอะ มึงลืมลบไป แล้วพวกนี้นะ นายกทักษิณไม่เคยพูดถึงเลยอะ ไม่เคยพูดถึงเลยอะ ทั้งๆ ที่โดนด่าแม่งทุกวัน โดนด่ามาเป็นสิบสิบปี โดนไอ้พวกนี้ด่ามาเป็นสิบสิบปีอะ ตอนมันไปรวมตั้งกันรวม <coughs> แกงโฮะอะ เห็นป่ะ ไปเข้าแถวกัน มีสองสามชั้นเลยนะ ไปเป็นลูกน้องสนธิ ลิ้มทองกุลกัน เป็นลูกน้องจตุพร พรหมพันธุ์กัน ไอ้พวกเนี้ย ไปเข้าแถวยอมตัวเป็นลูกน้องสองคนนี้กันไปซะแล้ว เออ นะ เพราะเนี่ย ตอนที่จะนัด 27 เลื่อนไปวันที่ 2 แล้ว ก็เหมือนกับว่า เข้าข้างฮุนเซนหรือเปล่าวะ หรือเข้าทางฮุนเซนวะ ก็ไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจจริงๆ งง งงกับคนพวกนี้ เอาจริงๆ นะ แล้วตอนนี้นะ กองทัพเขามีอำนาจเต็ม เขาจัดการไอ้พวกคนที่จะมาไกล่เกลี่ย ไม่ครับ คือต้องจัดการให้แม่งสิ้นซากก่อน ตอนนี้ ใช่ไหม ไอ้บันไดขึ้น ไอ้ฐาน ไอ้ที่แม่งทำถนน ทำต้นตีนอะไร ถล่มแม่งให้วอดวายไปก่อน ถล่มปุ๊บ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 ไปก่อน เอาให้แม่งอยู่หมัดเลย เอาแม่งร้องเอ๋งเลย มันจะได้รู้ว่ามึงอย่ามายุ่งกับประเทศไทยนะ แล้วประเทศมึงอ่ะ มันมาเทียบกับประเทศไทยไม่ได้ มันคนละเรื่อง มึงเคยเป็นเมืองขึ้นของไทยนะเว้ย นะ มึงจำไม่ได้เหรอ เข้าใจปะ แล้วมึงก็ไปเป็นเมืองขึ้นของใครวะ ฝรั่งเศสอ่ะ แล้วมันมีบางคนเว้ย ออกมาพูดว่า ไอ้ที่ฮุนเซนแม่งออกมาบอกว่า มันแนะนำทักษิณไปหมดเลย เรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั้นเนี่ย โธ่ ไอ้เวร ถ้ามึงฉลาดถึงแนะนำนายกทักษิณได้นะ มึงน่าจะทำให้เขมรนะ ประเทศมึงนะ เจริญเท่าไทยประมาณสัก 30% นะ ก็เก่งแล้วไง มึงยังทำไม่ได้เลย ประเทศมึงยังพัฒนาไม่ได้เลย แต่มึงมาแนะนำนายกทักษิณ กูก็งงกับมึงอะ และนี่บอกว่าเดี๋ยวออกจะมาแฉ จะมาบอกว่าที่นายกทักษิณพูดถึงสถาบัน คนอย่างมึงนี่ เชื่อได้วะ เขามีแต่เด็กเลี้ยงแกะ ไอ้นี่แม่งไอ้แก่เลี้ยงแกะ มึงออกมาแฉให้หมดเลย ไอ้ส้นตีน ที่มึงบอกว่าคนไทยเอาเงินไปลงทุน มึงออกมาแฉให้หมดเลย ออกมาเลย มึงกล้าหน่อย มึงอย่าเห่า มึงเห่าไปวันๆ ไม่ได้ มึงออกมาเลย มีหลักฐานเอาออกมา กูก็อยากจะรู้ว่ามีนักการเมืองคนไหนที่เอาเงินไปซุกกับมึง กูก็อยากจะรู้ว่านายกทักษิณเนี่ย มีทำอะไรไม่ดี ไอ้มึงเล่ามาให้หมดเลย มึงแฉออกมาเลย อย่ามัวแต่เห่า ไม่ได้ เห่าแล้วก็แม่งมีแต่น้ำไม่มีเนื้อ นะ ฮุนเซน อ่ะ สรุปนะครับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ถือว่าทหารไทยเราโชว์แสนยานุภาพได้ดียิ่ง ตอนนี้ก็มีปัญหาแถวแถวจังหวัดตราด กองทัพเรือก็เตรียมพร้อม เตรียมสแตนด์บาย เตรียมที่จะลุย ตอนนี้เราก็พร้อมกัน ฐานบก ฐานเรือ ฐานอากาศ ตามที่ไอ้ทนายเกิดผลมันบอกว่าฐานเรือน่าจะเก็บแต้มบ้าง แต่หลังที่ผมพูดไปมันคงได้ฟังอะนะ หลังจากนั้นโพสต์ของทนายเกิดผลมีแต่เชียร์ทหารทั้งนั้นเลย เชียร์แม่งทุกวัน วันละหลายรอบนะ ไม่เป็นไร ผิดก็แก้ตัวได้ คือทำอะไรคิดถึงชาติบ้านเมือง อย่าหาแสงกันให้มาก ไอ้พุทธอภิวรรณก็เหมือนกัน มึงอย่าหาแสงกันให้มาก มึงพอเหอะ มึงอย่าทำอะไรเพื่อเงิน ทำอะไรเพื่อกระแส ทำอะไรเพื่อ พอเหอะ มึงคิดถึงประเทศชาติมั่งเหอะ ตอนนี้แหละนะ มึงอย่าเป็นลูกอีช่างแซะ ถ้ามึงไม่พอใจอะไร มึงออกมาบอกเลย สุทธิชัย หยุ่นเขาไม่พอใจทักษิณเขาออกมาพูด กนกเขาไม่พอใจทักษิณเขาก็ออกมาพูดนะ เข้าใจปะ ออกมาพูด ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ อย่าทำเป็นตัวลูกอีช่างแซะ พุทธอภิวรรณนะ แล้วถ้ามึงนึกขึ้นได้ มึงก็ขอโทษกูด้วย ที่มึงเอากูไปด่า 3 ปีที่แล้ว ว่ากูอ้างว่าเป็นนายกสมาคมสื่อท้องถิ่น นะ ขอโทษกูด้วย อ้าว <coughs> โอเคครับ นั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับบ้านนี้เมืองนี้ ผมมีหน้าที่วิพากษ์วิจารณ์ในแง่มุมของผมครับ ขอบคุณเพื่อนๆ นะครับ ที่ซื้อกล้วยตากมา กล้วยตาก กล้วยตากบางกระทุ่มนะครับ ขอบคุณครับ คือที่ผมบอกว่า ภูมิใจที่มีคนดูเยอะ ภูมิใจที่มีคนชอบเยอะ ภูมิใจที่มีคนเชียร์ผมเยอะนะครับ ผมคอมเมนต์มาเป็นพันๆ คนนะครับ ซื้อกล้วยตากผมบ้าง บ้าง ห้าซอง 200 มันเป็นกำลังใจให้ผมจริงๆ นะครับ ช่วยซื้อหน่อย แล้วผมก็ยังมีหนังสือครับ คาถาตำราพลิกชีวิตนะครับ แล้วก็มีหนังสือบังมัดคลองตัน นักเลงใจบุญขวัญใจคนขุน ผมเล่มนี้ภูมิใจ ผมเขียนเองนะครับ ทั้งสองเล่ม เล่มละ 290 บาท แล้วก็งานศิลปะ งานแฮนด์เมด งานฟรีแฮนด์นะครับ ตอนนี้เปลี่ยนมาเป็นกระถางแบบนี้แล้ว พร้อมต้นไม้กวักนำโชคนะครับ มีอันเดียวในโลก 590 บาท ทั้งชุดเลยนะ ทั้งชุดนะครับ โอเค ตอนนี้ผมอยู่ที่กรุงเทพมหานครนะครับ วันนี้ก็จะไปงานสำคัญงานหนึ่ง เดี๋ยวจะมาเล่ากันว่าไปงานอะไรนะ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดซับสไครบ์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ กริ๊งกร๊างมาได้ที่เฟซบุ๊ก ดร.กฤษ พลเดชวิสัย เบอร์ไอดีไลน์กับเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกันครับ ขอบคุณ ขอท่านมีความสุข ขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับ สวัสดี